ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความรักที่ฉันได้รับมากมาย เหลือเฟือ และฉันได้ส่งมอบให้กับคนอื่น ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ดีงามและทุกๆความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณวันที่สวยงามวันนี้ เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความอุดมสมบูรณ์ของพลังงานในตัวฉัน และพลังงานดีๆที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นอย่างทรงพลัง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความแข็งแรง ความอบอุ่น ความรัก และความดีงามในตัวของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสุขและความสงบในจิตใจของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ